ได้ เราบ่สบาย เอามาใกล้ๆ ดู ใกล้ๆ ดู โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เก็บเห็ดดอกแรกเด้อ เห็ดหน้าขาวบ่เนี่ย
เห็ดหน้าขาว
เห็ดหน้าขาว The White Face เด้อนะ White Face Mushroom หนึ่ง สอง สาม แตน แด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 น
บ่ได้ห้า
อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
โอ้ สามดอกเนาะ โอ้ มาหม่องเดียวกันเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่ได้ลืมเด้อ อย่าดูดเด้อ กำลังเด้อ เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม ได้เห็ดหน้าขาวแล้ว
ทางหลัง ทางหลัง
นี่ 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 นี่
โอเคแล้วเดี๋ยว
โอ้
เก็บ เพิ่นสิถ่ายทำหนัง
โอ้ โทษ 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 โทษ
หน้าขาว
เห็ดหน้าขาว ดีดีดีเดียว ดีดีดีเดียว สามดอกแล้ว อันนี้นะ
ปฐมฤกษ์
เว้าให้ฟังตรงๆ ก็ได้ครับ ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์ นี่ นี่ คู่นึง นี่ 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 นี่เด้อ ทีมงานเดียวกันนะ มา ขึ้นมาพี่อลิศ เอายาดูดมาตัวหนึ่ง อันเป็นที่เข้าใจกัน รู้จักกัน อันมาเมื่อไหร่ต้องเอายาดูดมาถวายยาปู่เพิ่นอยู่นี่
ครับ
และสนิทกันดี เว้าตรงๆ มากะบอกมาแล้ว วันนี้เนี่ยท้องฟ้าเปิดอันนี้ ฟ้าเปิดเพิ่นก็ ที่จริงเขาต้องมีคำหมากคำพูแหละ แต่ว่าเขาบ่ครบก็เอายาดูดหยังมาให้เพิ่น เอาลุงฤทธิ์หันมา
ขยับอีกนิดนึงครับ
อ่ะ เดี๋ยวเอาจุด จุด จุด เอาจุดเลย จุดเลย จุด อันเจ้าปู่เอ้ย ลูกหลานขออยู่ขอกินเด้อ มื้อนี้เด้อ ได้สี่ดอกแล้วนี่เพิ่นให้แล้วเนี่ย โอ้
มีเยอะแยะ
เอาไอ้ฤทธิ์จุดแล้วบ่ เอาเว้าดู เว้าดู ลุงฤทธิ์เว้าดู
โอ้ย ไม่ได้
เอาเว้ากับครอบเพิ่นเลย ลูกหลานเอายาดูดมาให้นะ
ปู่เด้อ ลูกหลานมา
คารวะ
มาแต่ไกล
มาคารวะ
สะท้อนแสง
กูไม่ยังมา
มาหลายกว่าบุหรี่ยาสูบนี่ละ แต่ก่อน
โอ้ อัน
ให้ปู่เพิ่นได้สูบยานำกัน สูบยานำกัน แล้วก็ให้โชคให้ลาภให้หมู่ให้หมานได้
ปกติเขาต้องขึ้นไปเทิงปะ ขึ้นมาถวายให้มันรอด ก็ลืมไป มาแต่ก็ต้องหาของมาฝาก
มาเพิ่น
ปู่เอ้ย มาคารวะเด้อมื้อนี้เด้อ มาเยี่ยมมายามมาหาเห็ดหาหอยมาอยู่มากินให้มันได้พออยู่ได้กินนะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ ยาที่ชังที่ต้านโควิด ต้านโรคห้าตาม
โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมือง
เด้อ บอกให้เด้อ อีตนมนุษย์เด้อ
แสดงว่านี่เป็นเจตนาที่จับมาเรียง
ครับ ตั้งแต่โบราณพู้นแล้ว
จับมาเรียงขึ้น แสดงว่าข้างใต้นี่เป็นหินเบิดนี่เนาะ
บ่
เป็นหินทรายหมดบ่
เป็นดิน
หรือว่าเอาดินมาคูนแล้วเอาหินมาทับ
หินมาคูน แล้วสังเกตหินนี่ลูกรังนะครับ แถวนี้บ่ได้มีลูกรังนะ เอาเด้อ ไว้ให้นี่เด้อปู่เด้อ เอา เฮาเข้าห่มซะก่อน เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยก่อน นั่งเซาก่อน นั่ง
เอา ไกลเนี่ย
เออ เอา
ถ่ายเอาความสูงเด้อ
เอา คัด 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 เอามา